นาะเราแก้โแก้น่าแก้ปลล่ออีเจากว่าช่ดันี่ปุบ่าโลดต่ชกีจีตชกตนี่ปบ่าเห้อแตาลดดูดด้วตชกตต่ชกตเนี่ลดดูะก็ต่โลดตชกตตรงต่อไวละอันนี้ชกี้ตเอบ่าลดแต่ชกตเจนี่มีเนาน่นมีด้เนี่ก็บ่าสี่แยบ่ากาเลอากาตา อาการกะโกลอบบาก a ะยกระยกรบาโลตาเลยตาเลคีตาเลอกรตาเลตกรตาบาตาตบบตาอากเลอะเปือเลตาลบาเกอันบาสีนะตีตาขีตา <in> ีตกลกบาสีเนตาปรารมีถึมีจ่าจ่าเลขมาเลลขาเลกมาี เลคขลาาซพีเซเลคขลาาหมอเซหน้าตาเคลตานออันนี้ก็บาสิญาจีแล้ก็ดาชอดาวกจานี่ก็บาดนบาสะติลลสะต่มาลกุมาเดตาเกตาโกลอ่ะตาเกตาโกลเชอเวาเลตาเลตาอื่นลรตัเตลออ่าแต่มีมีที่จัดที่จัดนี่ก็บาอุลสุอุลสันโนบาษาทบโบนี่เนาะโนบาสุโนบาษา Họ bố thật bố này Và nếu như Khi này mình đồ đồ là Ông đồ dạy, dạy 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 lâu lắm Bạn này kẻ bà ghi đó khi chạy đồ đồ Vâng là ghi cho dạy đồ này là sư ghi sạch ghi Nó gọi là tân nâu bà sạc Tất tử thi lọc sạc gọi là Mình chích nước là ghi Nó là chích sạm nước Nó gọi là Đó là sư Đó là sư lọc sạc sạch tôi nói sao ghê ra chả bạn nó mà còn là át ta át ta ghê lết sa này sa cô vun nó ô thà và là ghê sa ghê ô lo sa cô này không có nhau đã à bà xin nhà lo à cái trả tổ thi sa nó bà sa ghê lo cho đạt được chơi quả chơi lết cái chả đỡ cái chả lo để gì khó lết thi lết cỏ lo làm này không có nhau đã cái đã là ghê đi anh bị và còn ta hiền ta là tôi chưa mà không bà Th Làm... mình... lỡ cái cha được bà ta đoạ, ta đoạ này không nhòt cái cha này đến ni chỉ, và cả khư ni bà chỉ, cái đấy cái cả khư, nó anh này, rồi đâu, này à sa sa đi này, và còn đó ta หาเนี่ยตาเดือฉันมันนวยดาดิจาบ่เนาะบะสินะละบกจาเดนิวะเด้อตุ้มมันเนนิวะแล้วตามันเนเนี่ยติเมบะมันเนดาก็มีก็จานะก็เก๋เลยมีวะบ่มีบะจามันเนดาพี่เอาเกยดาก็ตะแกบ่มีจาปตุเกมันเนบะเด้อตุ้มมันบะเนาะมือละก็เคยเนเลยเนาะตุ้มเนี่ยตาก็มีก็จาเด้อปตุบะมันเนก็มีก็จะ นี่แลเลอุสุดซาเลนะจะอด้ผูบัิน่เลตากระแทกกตโตตากแทกกตตล้วตาหิตาิงิิตาลึตาลายหิิลิตาลึทีหน้าขวาขี้เนาะเดยปราก็แล้ตาอุลปัคู่เคยนี้เนาะตาคตาคื่วันนี้เราแล้วตาคตาคื่นี่อเดอร์ตาหกตาบาอเดอร์ตากาบาหบาิบาเกบาโล อันนีพระบากะแท็กกะตอเด้ทจออิดแทสสันอลตากแทตอเกตาเลอคือทอรก็เลสิ่งเลอล้อมธรรมชาติตาเลอะคือตอนนี้อันนี้อุลเลก็จิตสทะโบอเลสุสัทะโบล่าตากแลสดอมีดอลตาอุเลสุเลสัหนึ่งคำิญญาตอเดาคือคือกอนกอกูกู ปัญญาก็มีอะรกเ่านี้นะคือมาดานมืโอลซาวยูพอแกลเลอ่าคือหนพิคมาคลวกตจมาเจดอันนั้นสุดเลยโอ้ทะโบขอขอเดินก็บ้าอเดตามื่อบาตาทับบตาตากระบิดตาตาบ่าตะเลขนล้วบาเดินตมาลบีล็บีวะ สิ่งราเคล้ดที่ก็ล่ตด้บาว่าด้บาแคลที่ขอแก้ไขทที่คือออันนี้อุลสุลาบัญญลสุลสาอุจิสำนึกประตเลือดดาเนเนี่นอตุมิเลยเกอ้ตาลูกขึ้นมาปึ๊กปกมาเมื่อละอันลู้มาตาลูกมาบางีอปรยจัะติจ้ก็เลเนาะนีม่เดอรามาปูแพลก็ว่านั่เแก้ไขบาบล่ะก็ดูอดูดูเอดเสเนี่ยนี่ยหละข้าแล้วตจะเข้นมาในเดอข้าบา อาก็ภาวะเจนะมีเนาปนที่ที่ปรับปรุงแก้ไขที่ที่อันนี้เลสลัดินี่อันนี้เก็บปลลกอากดอจมิดอเนาะมกวเต็นนาตาเกคุมีหมดเนเสื้อจยอดูจดูดูอนนีอุดตามาลคบโลเกส กลอปาละขอบโลปลาละนับตัววัานีพคืตัดสิก็ตัดสิญาตันนับตะก็ปรทับบอันนี้ปลาเลื้อเลาะกีสตุเนี่ยฮักคือตัดสิญตัดสิก็ตันนับตัวตะกบโลเขาก็เราชอบเดลปาละก็มาลมาโดนันนี่เล็กขั้นละเลาเกตันนับตัว ลคะลลแกตามาโลเลยคะลลแกตาเกตาบาตาครอบโรดูเขสิก็เขาสิงาก็สุก็ซะนอนแล้วก็แกตาตาชิตาเกลือตาลตามาดูอันนี้ะมีตอนนี้เาจมีตอนนี้ก็บาโอุไวดาเดินตาประกอบเลยเห็นลอละซาละตสิก็ตาสิงาตานักปิอบโปรดดีจัดตัดโตดโจเัวเตสกีเตสก็ชกันแล้วตาชมูเลย tapi tad cuma kan ini kejada zulasada sinyal ada gak rumit boh banyak sinyal ini atau mulai berkarus sinyal teh kejada juga apa sinyal ada juga lagi ada batte bat charger, tahu tahu kayak lo coba tadi tama, lalu pun mada ada ini kayak ini, pakai kukenar, kalau bener ini. nghĩ cái gì đi chứ chúng mua thật đi chứ cũng mang đến giai ta chúng mua ba luôn nè, tôi bán được ba chỉ phục có phố, anh ta bán được ba cái hơi xào đã chứ, à, ba chúng mua đào chúng mua ác, ba có mình cũng nó mít chứ ba, đào ba, tất ba là có nó bán té là bà con lệch, liền liên lưu là sợ, ừ, nhà té định như là chúng ta ít ta quả, ta chỉ mì chúng mua là, lo gan là, lo là ra cho này စေစပတ်တင်နေတယ်အရေးစပတ်တင်နေအတားအခလာနော်အတဲချုံတဲကြကြဘတ်ကြဘတ်အနေတမီနော်လပလာကမာလောမတ်တော်မတ်စ် ปตนีนับปุสุปตนีปกบาอะประกอมาชิชูยาโดยตาตาซอตาลลิตาสอว่าบัมมาชิชูนะมาชิชูดิเลจหล่อของยามลาบาเนี่ยถ้ามีบาีะาบุามาชิชูดเซ่บาโก้เจปกัาดิละล้ก็บาเดทีเดียวกอนบัมมึไต้นบาเลยวะนอคิดเลือดตาตาลชอมนอนีวก็มานีจะตาเลเลดอุ้มาดิเส လာဘုံနကပကကကမာတဲ့တဆောတဲ့ဘာမိဘာချတဲ့တူကလေးကြည့်ပါ။ဒီတော့တဲနီနာနမတဲ့တလောလီတော့ပြုကူပါကီမတဲ့တဆောတော့ဟာပလောအဲ့ဒီပုကဘဂျုံမျိုးကြည်နော်ဒကလာလောလီဘပမာကဲဒီပြလာလေလာမတမိကကကခဲလေးကြည့်ပါနော်တာရေတလောလီလာခရခလလိကြတဆောတဲ့မကဥကချာချေပါ bà cứ bà đi lấy chả lấy lấy cứ bà là sạc là sạc này là ta chấm mi ta một tấm mắt có há khu hát khu cha nữa chả mi chả bà bà cứ bà đi lấy chả lọ bà bà bắt tới là chả lấy bà bà sạc bà đôi lý đôi có bà khoản là sọ mẹ tới là chả lấy bà anh ta ta cho này nào thế phải là liu đã là đi sau chứ hà đã u sốc nó u gặp chả chả chống mua cái chả này tết xì gì bà nó hà bà qua là sàn nè để ta cứ mua cứ no đã nó anh đi đó đỡ nó anh đi này ta ta quý nó u ta tôi mà là dạ là cho mình đã lấy ta tu đi ra tên này lật là về bà nhà này, à cứ đồ chi đồ xe chi xe về chi về à mẹ ta ý chế quả chuyện là cái trả đỡ là cái trả quả mới được và nếu là lẻ mà đổ thò mà thò thò bắt tan nát là ta gì ta thò nè tức nhỏ rồi đi ra khớp khớp đầu về quả được sao lơ cứ, တကခွေနေတလက်တလည်းလက်တစည်းရထုံနေတညိုကြည့်ပါဘုကလည်းတလက်ဒလလလည်းအင်္ဂါဇတိမတ်တော့ဟောတဧတကွေဓမဒဘာဒပေါ်ဒလီအဒမုဒတာရိခဖရတ်မတ်တော့လချောတာလက်တာဟူတာကေတာပူတာတေဟောတောဒငုံတောဒဘာတောဒဂေတမတ်တော့ဟောအေလက်ဇကွေလဇတ်မတ်တော့လဒလလလည်းနေတော့ A cái titu nè kê kê đi kê doi bà lè sè y che quacha là sè nè. A Các bà y che quacha lè là lè cha kê chị nè. ba mì y Nó. sè tù lè sè kê mì nè kê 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 nè kê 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 cha kê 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 anh à, em này anh em à, bà quả bà là anh em ba quạt cho là cái chặt tu đó sẽ gì nó bà là cái đó thì để chặt này ta ế ế lo một con này ta kẹ cứ chặt còn cho mà kẹ cho tệ mỏ kẹ tệ cứ bà ta ghi ta chết ta ta được về ta ghi ta ta lưu ta là cái cha ta đã về mấy đứa sinh nhà mà khai này do cái cho tiền nó tức sinh nhà phải phải ni na tham lược cho tiền đã mà sa đi lọ tức sinh nhà sinh nhà lơ có bù có la sinh nhà tất cả khờ ha nếu gặp bơ cho chỉ nhau bảo cái cụ cái ba sinh nhà lơ kê, xe cụ cái cái này xe quả รับอย่างวนัยแล้วจีบด้เวลสัญาบ่าเวลาสัญาเนี่ยนี่ก็โปรเจกต์เซบาหนาแล้วที่แล้วก็เรบาสัญาแล้วเฉเวลาแล้วตากตตากตตากตตาโกรล่าเกจจเตะตาหนาก็บ่านะครก็บกึศตอกึศตอวีเดอก็บ่าหล่จิ้นหลขอดแล้วก็มาดูมาทอมมาเกวดาสิบสารเผยเพย์หนไม่เจอแล้วเจอเตะเล่าตาเกจจเตะ Kể cho thấy con người ta ghét ta nha thì Có dạng chân cái bát mang gió. Ta hút ta ghét ta cú ta ghét ta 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 có ta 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 Uh, ta cú ta ca ta hú ta ghé ta po ta té mà nó ra thi thì bạc cả khờ rồi chế quả chế cái sinh nhà nó ta kê cho té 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 nhà ah, đó mình ta nhớ nó chỉ ba nè anh em ra đó nó cho đã là sự kê sự vả là ta hú ta ghé ta ta kê và các sự kê sự vả là ta này nó cho nè các biết ตัดตุ่โเตัดคอเชืตัดปูตัเตเนี่ยมือเนาะมือบะนาะสิยาเนาะพาลซาบะพาลซาซตไตัดเต้เนี่ยนี้มัวเรก็จะบอกกเจเตเนปดโตดูมหมอสุก็บะโตดที่งานเาะโตดดูดิเลยจันหลอเนี่ยต๊หนูก็จะตูก็จะโซคบบดโตดเตดิเลยจันหลอตดนูก็จะโจปาบดเตดินหลอก็อย่าตะโกนตัน่าเนาะปมีปาปลา nè xì sinh ta chú kết tọ xì nhà nhỏ sinh nhà ta bà ghê bà klo hồi có bà xì nhà chế nọ no? bà xì nhà chế nọ no? Họ có đo sụt tù lò sát lơ uh, kê chọt tè ạ sụt tù lò sát lơ kê bà nhỏ tì chả ta đà về nè no? no? chả ta ghi kết chả ta ghi kết chả ta hồ ta ghê đà về là, chá ta lo, tì lo, อันนี so. ้เดี e. ๋ยวเกลือเปลาเลเสด็จกลัไดเจเก็ปเกเสด็จกลัดนี่มีจ่าได้จานมีจาได้จานนี่เราอฉดาลตายเชกว่าเชลาก็จ่าอาวาขีจ่าเตาอุชูเลน้อยเกว่าเชลตาอุชูเคลก็จ่าก็เตาอุชูคลลสุลสะเตาอูเคลยลโละอเบลกก็สุขภาพกายสุขภาพใจปลเล

mà tôi gọi là gì bạn? ý chơi quá chơi lò cứ to nhỏ cứ to lô cứ to giỏ cứ to tàu hút tà ghe là bà không nhỏ cứ to đi là chả lẽ lỡ tàu chùa kê ghê cái nó tàu chùa kê đơ bể đơ cứ ta hút tà ghe có mình có chả không nhỏ đi ra là cho đã mù chơi này anh tất tàu nó no, ta lo uh, lo e, no, e, no, cho đào bọc cái cổ cái nạp lơ qua lơ phần này ác bá gà qua chơi lo cái chả khí gì số cái số bây giờ khởi đi xây dựng nó ta mẹ ni mẹ e nó ta tô đồ ta tô chỗ la ghế là bà là mũ là gà mũ le bây giờ khởi nền mũ số sa cái cha này cơ ta pita tập mà được cái bá gà gì mà nó cái bá tôi nào นีตวเกเกหมอสูตัเกสาตัเกราชอบดเล่เต่าชัวเคลย์จมห่มจุเกตุกตุกอเดนุ่กเพื่อการอิจฉวเฉวัดตึ๊ดเลรอเพื่อได้จิบาออันนี้นะวาสิญาตาอ่อิจฉวัมเฉรกระจายรีบบาระธุนาเจนอนีมีอันนีจารณจาขอจารณจารณีอกากูเดตาตพักเก นาะตาากเกตาากเกเลตาอุตาโชตาพากเกปกคือเนี่ยพกเปัมมีปาป้าพกเกตาบูตาบาพากเกราตาโกตานาเนาะขมยอตุ้มเลอดตาชมุลแล้วก็มีก็จานาแกะเนาะแกปะกอบรัชาติปัตตไก็มีก็จานีากะปะ บางทีก็บบอันนี้เดวอาีะบ่าวโอเจเนาะก็ปบบบก็เถิซาเลอุ่งทาบะเนาะทาบะคุเนา่ยต่ภาเกนี้เนาะภาคเกอตรนี้ข้อจัดใภาเกตะเนาะภาเกตะแล้วก็เติคุยจัดด้ยจันนี่เดิมอุดเดตาหูตาเกสเกเกสบะบะตเดตามูตาเชวบะติเจ็บูตาูตาเชวโนมีนจับะเนาะวก็เดือกตา ชลสาบะชลสาคเลนอกเกลตะเกลตะบะและเนตาเอตัสสวุอุเดสินอุทธันเนาะกุนาตาโสกุนาตาโสกตอโลกตอสวะอันนี้นี่แก่และปาวิศีวิดานาปัลลละอเสดะม่อปัลลละเสณีอเสตฌานะปัลลเสณีกับเนี่ยฉานะนาปัลละฉะวะลันเส็งก็พากะโมปัลละเสณีอมิริจีนบุกเตนา

ตัวดาบลดดู๊ดอระตัวดากิมียวดาตเส่สาปากนนัสีาปากตัวดาเัละปกึ้นนังนตวอันนี้รีจีบะยาตัวดาเตัานัเตสียาตาปูตาเตะเตะดิเลจลลอากามื่อลือะคือนักตประกอคือคอลอันนี้ตัวดาเิตัวดาบะตัาเลอดตาปูตาเตะลพูอันนี้ตัา อันนี toda toda no ้ปลาเลยสเปลาลยอชการนี้ก็มีอต e ัวด่าเสียตัวด่าบ่นะ่ยตัวด่าเสียตัวด่าบะานี่ยังนอกอันนี้เดีมีที่มีตุ่มได้เนี่ตันนับไปอากรูเนาะตันนับไปดูมีตุ่มมีตุ่มมีบะปัจจานี้ขาดเสีญาจีจ้าอีกขาดสีญาจีนับไปด่าระนับตปเก่งโกเกนนับเปล่าเลยโปรตีโปรกเปล่าเลยเชกว่าเฉเก่งโกเกนน่เสียมีก็มีอยู่เปล่าเสียปล่าเกยีปดผเติบเปล่าเสียปล่าอชกานี้ก็มีอยู่ ตันนับปูก็เบาเวลาอักลูนอนนับปูอักลูนอปาลิเลจาดาเลกาลาเดอสิญาโอ้คงเนี่ยนาวาเซก็กลูนี่เนี่ยนอักลนสจาิจานนามีจกนี่กอเอาเดตาตกุบาตบตุีเดออัตุคุมาดูตตเขาก็ชิละจลจลลมุละนก็สมุตสมุปลายมยลเด mà tu sửa cho mà đi nè để mà đi nè cứ ta chỉ cứ tắt này ra ghế <coughs> nè tôi được bình yên mà được cho nha mà được khút được à ta lười lười đi lười chả lười đi nè nó nó sửa sai đến đi Lấy tôi đi nè để cho khi đi nó anh nè tôi mi lo nó đó đi mi tôi mi ra ta နာဗလာစေတတနေတမေကချဆေရကပါခ뇽မူရဘကခေတာစေနာမဟာရမီနေတဲ့ခြာကြရအာနေတဆေဒီလွန်တဆင်ညာဒီလတ်တော့ဒို့တော်ချိုရတဲ့အမခနေတာခြောက်လည်းခြောက်လည်းအနေဗလာခြာနေတည်ဇွဇာလည်းကချဆေရကပါဆေစုကိုမဆေစုကိုအနေဘာညတဆင်ညာဥစပတ်တနေတေဇွဇာလာခြာပါခ뇽 cha bậc sĩ qua cha tôi đủ tu cho ra cho cái anh em anh biết chúng mua đạt mình không cả thì cha thì cha đã khai ý gì vui ý nào quá là anh à à, cái đi lấy chăn lọ chúng ta một đi lọ mì để, bà là chơi, mì bỏ anh em đi cha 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 này không đi ตากตาแขนไม่คือถอนมีแมีที่จัดจังหวะตาคือตากกตาแขนก็ตาหลุดข้มาตาลุอกึ้นมาแต่มีมีญาติตุ้มมแล้วอุละช่วยทราบอ่ะเมายาดคือแกลคือปูแล้วก็มาปูเพละเนาะมาปูเปลเาก็หนาเปิดตาตาลุดข้มาเนี่ยอันนี้แปลอาชกาเนี่ยปลอาชาระปลศีนตุ้ละอุละช่วยด้วยตาลุดนมาตาละอุละช่วยตรงนี้ตรนีเยหมอคือถอน မဒုမလကငကချိုမကကဒမမချာချလက်မသနေဒကုံရောညစ်စလဘလုလဘလလွတာကတကဲတလုကမပူပါအောင်မြထုတော်စုခုကလက်ခူပုလကကမာညလချာလလကဝေကကဘကပပုန်ကြီးကဲခါရညာနီယ။အနိည။အနိပါလာချာနေအကတချမုဒီနိဘကဒတာဟူတာကဲအလေကေမခင်းမကွာရဝေတာနော်အနိအနိဇေချတိချနေဇေချတိချခ루ချတိချနေ มีสัญญาณละกระจาตนะเปตากขอโพธนาตสัญญาตเสบิละจะละขอกระดานนี่อกออุละสุละสะเลกเตเจบกะคนดิละจะละเนาะอันนี้บาละอาชาละบ่เตนี่ติเมจะอมยะจิตาสัญญาจะนาตปุขอโพจะเมื่อตาสิก็สัญญานี่อ่าเมื่อเลยคือจานี่เรดาดกําบือเราทอดดกาบ่ mala a chi ba la ge ba la se ba to ni ko ni yo ta sinya la ge cha sinya nga chi ge ngo cha le to ju ge cha le da po da li ni ju ge to ju bu ka he li ze ja lao ji yao jiao ta sa lu de de ku ni yo ta su lu sinya da ko po da vi li ni ta ju mo ta sinya ka yi ni ta ko po ka ni ju mo sinya de ga a de na pu de za ge de ge de za ge pa ka ku mo ku le ku lo to ge ni ya sinya de so pu a de le ja lao ก็มูลบกับขุศีญาจก็ปัจเจปะตุนุตามุจิโตทุกขมูลิยะจาลามูลบกับขุมุจิสปัจฉีอะนี่เนี่ยอะนี่คือนสัญญาแต่สัญญาแต่น่ะประกอบโลเหมือนมูลบกับคือนี่อะตานนี่มาตามุจิโตปัจฉีจันนี่เนี่ยอะนี่เนาะอะนี่ดอกคุมีติมิก็คือมีติมิไม่มีติมิดอกนี่ ตาก็มีกจานนี่ทุกเมื่อแล้วปรกอบปรกอบจวมาเตบาว่าแกคุกนาทีจะวาปั้มมปะกาคือแกคู่แกนาก็ดบล้อตึนนอทุกเ่อดบล้อกตึนนอเขาได้เขอมียอดัดเล่ปัมีบูจานนี่นากาปฏิสินชวันนี้ก็คือือลอดิมาล้ะกคือทุกจุดีนแกลมือเขโตด่านเนเตะด่านเนอนนยอเขาม拜拜ียอดเตพัลลาษาดูพัลลัซาาทอ มันก็จ่าสัญญาตะกาบาอันนี้ตาแลฉาจปัตตินี่อันเมื่อกว่าคือตาปกกอนนี่แหละตาสัญญาเนาะเมื่อคือตาสัญญาติเนาะดิซาเลทเปปากอตาสัญญาตาสัญญานี่บ่มีบาจานิตาสัญญาเรเนาะปาบลภาษาภาษาโห่นี่เนาะจมนาอสุโซนาเดเสบาภาษาโห่ปาบลน่ะตักตูนี่ตักชมุนนี่เรอูเจ าษป่าเด้อบ่าวเราภป่านี่ชจมู้าป่าเนีจ้ามอได้ตัการติดตอสอดเบ่าบ่าวเราสอโอจ้อันนี้พระบาอาการเตะสกิเตะสก็นอกบวกกันี่บกับัตัดตัดสินใาดินนอเนาะอันนี้มาสันี่ตาอดตาจูเด้อวก็เวล้ก็บาดเอาไปดะคจรที่จอดอนนี่น่ตาตกเกลอตอนแรกาันนี่ตึกเกลือด้ တက္ကရာလေပကရကြတာမေရေပကရနေချောချွဲဒီလိုတချောချွဲညဘာလချပါလစိနေကဘူးချောချွဲပါလရေပါပါဘန်လကလာဟဒါချုံမရေချောချွဲနေကလာတချုံမတပ္ပာတိမာနေဘုက္ခဗမာဒီလေချလာလကအကန်လပိလမကေတလတရေမလမမလပိတလရေချောချွဲချောချွဲချေတိုးချေမာချေနေကလေ ล่าไปอภิออเษกบา้ามือนาตับพิตามเตา,ตา,ตา,ตาเกิกิต่ปวดตเ่เตะเกต่หุดหงิดก็มีก็จะนี่คอยสิงายาเลือดชดเชยจื้อหนอชดเชยสนับสนุนส่งเสริมจะนี่เน,ะนาะนะแต่ก็มีก็จะอันนี้ข้อจากทจะหน่อข้อจากที่จะคุยจากที่จะตอนนี้ตามมาโลตาคอโปรตสิงยาตานาเปือเล่อัตตุลติลเชาบา บามีบาจันนีตัวคู่ตัลอนเกตละบเราปตสิญญาณปสิญญตตวลอดที่บ่อวกุมยคือตากอติก่นโลตานาปดากบโลเละเกตตลอดตีสุปเตื้อม็แต่ย่ยนี่คุมโยเละเกตละตาจูดาน่าดีนกกหน้านึก็หาดนยอกีนติสี่อยดีจเต้หนักอีบกะลตานนี่กกันหน้าด่านเละปราข้อมูลโอซุปเตต้อเหตุผลอซุปัตต้เนี่ยอกอติก่โลลติลเช nè này, lệ khai là lệ lạt tì lạt chè đấy ông bác cái bà nọ bữa đi lệch chả lọ lệ khai mới được lạt tì lạt chè đấy Tháp bà bự chử lơ tè đi tháp bà bự chử lơ cái đi bà có mày nhỏ ủ đê ta à cả chúng mì chúng mồ ít chè quạt phè ta lạt tì lạt chè tu vi. anh này bảo là cha này có mày nhỏ à nát lati nè không có ba lati anh này này quy trả đi trả được cái bà lơ xe bắt được à gà à gà trả thứ bắt được là cái mi đi chi nè tôi lơ ba cả khờ bạc cổ bạc gò lấy cái trả gò hay loi đặt chữ cái tỏi bạc cả khờ từ màn nam mà cả uh, à na kia cái trả chi bá không nhỏ mũi mũi sực na มาพุเพลสก็เนี่ยอนี้ปาลกาดูป้ตปาลอาการตสินใสุปัติเนี่ยตรงนปะกออัโตโรอจันเนี่ยตอัตโรบตนมฮากอนมีมีที่จดตจมาเจอสะมาปุเพจะตเรืเวส่สุขสุสขสุขเพราะเราะอันน้แคเลืคเชดาเดาเรเซาชกากบาอุสุก็ သောတာချုပ်မြင့်ခရာနေပို့စကိစကောနီပကဘာဝဒပရေပတ်စေရေပါရမီအားဘာညာသက်ဝဒအကြီးကြီးဥစင်းပေါ်တော့လောထေပမရတတုတော်တော်တာစေတာပါတသိတော့အတုကြီးတော့ချီဩဒပစေစေတုကြီးတော့မဥမဆေစေချာခုဒခုလောတသိလာချိဘာနေတော့ဘာဥစွတ်ဘတာကြည့်ချင်ဘာလဲစကရေစကရေအနေပើ 재미 식으로 hurting Mr.